รูปแบบการเสียหายของวัสดุ เสนอ อาจารย์กิตติมา ศิลปษา งานนำเสนอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา Engineering Metallurgy ภาควิชาอุตสาหการ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มีสมาชิกดังนี้ การเสียหายของวัสดุ วัสดุทุกชนิดเมื่อมีการใช้งานไปก็จะเกิดการเสื่อมคุณภาพ และเกิดการชำรุดเสียหายตามอายุการใช้งาน และไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติ ความเสียหายสามารถแบ่งออกเป็นสองลักษณะใหญ่ๆคือ หนึ่ง ความเสียหายโดยยังไม่เกิดการแตกหัก เช่น การโก่ง การคาก การคืบ สอง การแตกหัก เนื่องจากแรงทางกล การกัดกร่อน การล้า หรือแรงทางกลผสมกับการกัดกร่อน สาเหตุหลักของการเกิดความเสียหาย หนึ่ง ปัจจัยภายนอกวัสดุ ซึ่งได้แก่การเลือกใช้วัสดุที่ไม่เหมาะสมกับสภาพการใช้งานและสิ่งแวดล้อม สอง ปัจจัยภายในเนื้อวัสดุ เกิดจากความบกพร่องของกระบวนการการผลิต การที่ชิ้นงานมีส่วนผสมและสมบัติต่างๆด้อยกว่ามาตรฐาน สอง กลไกหลักของการเกิดความเสียหายของวัสดุ หนึ่ง การแตกหัก สอง การสึกหรอ สาม การกัดกร่อน สี่ การล้าตัว และ ห้า การคืบ
หนึ่ง เฟืองที่เกิดจากการสึกหรอ ที่มา หนึ่ง ชิ้นส่วนที่ทำการซ่อมแซมหรือเปลี่ยนใหม่ไม่ได้มาตรฐานตามที่กำหนด อันเนื่องมาจากการซ่อมชิ้นส่วนเดิมไม่ได้ขนาดและรูปทรงเดิม เช่นการซ่อมฟันเฟืองที่แตกหักเป็นบางฟัน เป็นเหตุให้ชิ้นอื่นชำรุดไปด้วย อะไหล่ที่เปลี่ยนใหม่ไม่ใช่เบอร์เดิม อะไหล่แท้ๆ วัสดุที่ใช้ในการผลิตใหม่ไม่ได้ค่าทางด้านโลหะวิทยาตามต้องการ กรรมวิธีการผลิตไม่ได้มาตรฐานพอ สอง ผู้ทำการซ่อมขาดความชำนาญในงานซ่อมไม่จริง ไม่ผ่านการอบรมซ่อม แต่ได้มาจากการลักจำมากกว่า สาม ผู้ทำการซ่อมขาดความเข้าใจในการทำงานของเครื่องโดยแท้จริง บางครั้งก็ใช้วิธีลองผิดลองถูก ทำให้ความเสียหายจากเล็กน้อยขยายเป็นวงกว้าง
สาเหตุ การเสื่อมสภาพของผิวหน้าวัสดุจากการเสียดสีที่เริ่มต้นจากการสัมผัสกันระหว่างผิวหน้าสองผิวหน้า ที่มีการเคลื่อนที่และอุณหภูมิจะมีผลต่ออัตราการสึกหรอเป็นอย่างมาก เนื่องจากการเสียดสีทำให้เกิดความร้อนได้ อันส่งผลกระทบต่อโครงสร้างจุลภาคของวัสดุ และทำให้เพิ่มความไวต่อการเสื่อมสภาพด้วย ชิ้นส่วนจำจำพวกแบริ่ง ลูกเบี้ยว และเฟือง เป็นง่าย คุณสมบัติ เป็นเหล็กที่ทนแรงดึงสูง ทนแรงกระแทกได้ดี ใช้ทำชิ้นส่วนที่มีความเครียดสูง เป็นเหล็กคาร์บอนต่ำผสมนิกเกิลโครเมียมโมลิบดีนัม ความสามารถในการกัดกลึงพอใช้
สอง ใบพัดเครื่องจักร ที่มา ที่มาการสึกหรอ หมายถึงการสูญเสียเนื้อวัสดุที่ผิวหน้า เมื่อมีการเสียดสีหรือมีการเคลื่อนที่สัมพันธ์กันของวัสดุสองชิ้น แม้ว่าวัสดุที่สูญเสียไปจะมีปริมาณเพียงเล็กน้อยก็ตาม แต่อาจจะทำให้ชิ้นส่วนนั้นเสื่อมสภาพอย่างรวดเร็ว จนไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป
สาเหตุการเสื่อมสภาพของผิวหน้าวัตถุจากการเสียดสีที่เริ่มต้นจากการสัมผัสกันระหว่างผิวหน้าสองผิวหน้าที่อันดับที่อันดับใดอันดับหนึ่ง เมื่อการมีการเคลื่อนที่ และอุณหภูมิจะมีจะมีผลต่ออัตราการสึกหรอเป็นอย่างมาก เนื่องจากการเสียดสีทำให้เกิดความร้อนได้ อันส่งผลกระทบต่อโครงสร้างจุลภาคของวัสดุ และทำให้เพิ่มความไวต่อการเสื่อมสภาพด้วย ชิ้นส่วนจำพวกจำพวกแบริ่ง ลูกบิด และเฟือง เป็นวัสดุที่มักจะเกิดการสึกหรอได้ง่ายมาก การสึกหรอมีหลายรูปแบบ
สาม ล้อแม็ก ที่มา ล้อแม็กหรือล้ออัลลอย ชื่อเต็มคือ ล้อแม็ก ล้อแมกนีเซียมอัลลอย ในไทยนิยมเรียกว่า ล้อแม็ก เป็นเป็นลักษณะล้อสำหรับรถยนต์ทำจากอัลลอย วัสดุผสมจากแมกนีเซียม ซึ่งมีลักษณะเด่นแตกต่างจากล้อรถยนต์เหล็กทั่วไป ที่มีน้ำหนักที่เบากว่า รวมถึงการนำความร้อนที่ดีกว่า ซึ่งทำให้ลดปัญหาการเบรกไม่อยู่ได้ส่วนหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีความสวยงามของตัวล้อที่แตกต่างจากล้อทั่วไป ล้อแม็กผลิตจากการหลอมในขั้นตอนเดียวของอัลลอยของแมกนีเซียม แซด เค หกสิบ และ เอ็ม เอ หนึ่งสี่ ล้ออัลลอยที่ผลิตจากอลูมิเนียม บางครั้งก็ถูกเรียกรวมว่า ล้อแม็ก ถึงแม้ว่าไม่ได้มีแมกนีเซียมเป็นส่วนผสมก็ตาม
คุณสมบัตินะครับ ข้อดีบางประการของอลูมิเนียมก็คือดูดีนะครับ ง่ายต่อการผลิต ต่อต้านการกัดกร่อนได้ดีนะครับ ความหนาแน่นต่ำ อัตราความแข็งแรงต่อน้ำหนักสูง และมีความเหนียวที่ต้านการแตกหักสูง น้ำหนักเบาด้วยตัวลักษณะของล้อเองที่ขึ้นรูปไม่ได้ เหมือนกระทะล้อธรรมดา สามารถขึ้นเป็นโครง เป็นก้าน เป็นทำสีต่างๆ ได้สวยงาม เหมือนกับรองเท้าแฟชั่นล้อพวกนี้นะครับ ระบายความร้อนได้ดีกว่ากระทะเหล็ก ทั้งนี้อยู่ที่รูปทรงของตัวล้อเองด้วยนะครับว่า หากว่าล้อเป็นลายห้าก้านแปดก้านที่อากาศสามารถถ่ายเทได้สะดวกมากๆ จะระบายความร้อนจากจานเบรกได้ดี กลับกันล้อบางรายที่มีลักษณะตันๆ ไม่มีรูระบายอากาศมากนัก ก็ไม่สามารถระบายอากาศได้ดีกว่าล้อกระทะเหล็กที่มีรูระบายความร้อนที่เหมือนกัน สาเหตุ เมื่อรถวิ่งบนถนนที่ความร้อนและเป็นเวลานาน และได้รับแรงกระแทกจากการวิ่งของรถกับผิวถนนมากเกินไปนะครับ การขึ้นรูปชิ้นงานไม่ได้มาตรฐานทำให้มีรอยร้าว เมื่อได้รับแรงกระแทกจะเกิดการแตกหักได้นะครับ
ซี ชิ้นส่วนยึดปั๊ม ที่มา ข้อมูลเบื้องต้น หน้าแปลนคู่ของ เฟล็กซิเบิลปั๊มคอนเนคเตอร์ ที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง แปดสิบ มิลลิเมตร ที่ผลิตจากเหล็กกล้าไร้สนิม ได้เกิดการเสียหายหลังจากผ่านการใช้งาน สี่สิบแปด ชั่วโมง ระหว่างการใช้งานภายในชิ้นงานได้รับแรงดันประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง ห้าร้อยห้าสิบ กิโลปาสคาล ตัวยึดดังกล่าวได้ผ่านการติดตั้งการใช้งานประมาณ ห้า เดือน การเลือกชิ้นงานสำหรับการตรวจสอบตัดชิ้นงานบริเวณที่มีรอยแตกตามภาคตัดขวาง เพื่อนำไปตรวจสอบผิวหน้าแตกหักด้วยกล้องจุลทรรศน์แบบสแกน และนำไปตรวจสอบโครงสร้างทางจุลทรรศน์ การตรวจสอบด้วยสายตาเพื่อศึกษาลักษณะกายภาพทั่วไป
สาเหตุ หนึ่ง การแตกร้าวเกิดจากกลไกการล้าตัว สอง รอยแตกมีการขยายตัวกว้างขึ้นหลังจากมีการแตกไปแล้ว สาม ชิ้นงานมีรอยกดทับอย่างรุนแรงบนด้านข้างของผิวหน้าแตกหักก่อนที่ความเสียหายจะเกิดขึ้น
ครับห้านะครับซึ่งอลูมิเนียมเป็นโลหะที่พบในชีวิตประจำวัน โลหะที่อ่อนและเบาที่มีลักษณะไม่เป็นเงา เนื่องจากเกิดการออกซิเดชันชั้นบางๆ ที่เกิดขึ้นเร็วเมื่อสัมผัสกับอากาศ โลหะอลูมิเนียมไม่เป็นสารพิษ ไม่เป็นแม่เหล็ก และไม่เกิดประกายไฟ อลูมิเนียมบริสุทธิ์มีแรงต้านดึงประมาณ สี่สิบเก้า ล้านปาสคาล และ สี่ร้อย เมกะปาสคาล ถ้าทำเป็นโลหะผสม อลูมิเนียมมีความหนาแน่นเป็นหนึ่งส่วนสามของเหล็กกล้าทองแดงอ่อน สามารถดัดได้ง่าย สามารถกลึงและหล่อแบบได้ง่าย และมีความสามารถต่อต้านการกัดกร่อน และความทน เนื่องจากชั้นออกไซด์ที่ป้องกันอลูมิเนียมเป็นโลหะที่ดัดได้ง่ายเป็นอันดับสองรองจากทองคำและอ่อนเป็นอันดับหกที่อลูมิเนียมสามารถนำความร้อนได้ดี จึงเหมาะสมที่ทำหม้อหุงข้าวต้มอาหารนะครับ
ครับสาเหตุวัสดุทุกชนิดเมื่อใช้งานไปจะเกิดการเสื่อมคุณภาพนะครับและเกิดการชำรุดเสียหายตามอายุการใช้งานและไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติ สำหรับซึ้งนึ่งข้าวเป็นการเสียหายแบบการสึกกร่อนคือการที่ผิวของวัสดุบางส่วนหลุดหายไปเนื่องจากการใช้การ ปฏิสัมพันธ์ทางกลระหว่างผิวของวัสดุกับของเหลวหรือฟองอากาศหรืออนุภาคที่มีความแข็งสูงปนมาบนของเหลวหรือของแข็งที่ไหลผ่าน และเกิดการกระแทก ผิวหน้างานเกิดการสึกหรอโดยผิวหน้างานหลุดออกไป โดยทั่วไปจะซ่อมแซมโดยการเชื่อม พอกผิวนะครับ ซึ่งข้าว ซึ่งนึ่งข้าวที่ทำจากอลูมิเนียมเมื่อได้รับความเสียหายจากการสึกกร่อนไม่ไม่ว่าจะเป็น โดยน้ำ กัดกร่อนโดยไฟเผานานๆจะเกิด การคีบอลูมิเนียมจะเกิดการแตกแบบเปราะซึ่ง จะเป็นแบบไม่มีคอคอดนะครับพื้นจะเป็นผิวเรียบ ซึ่งเป็นการแตกแบบถาวร